มาแล้วนะครับ ขบวน สองห้าสี่ นะครับ วันนี้ล่าช้า สามสิบสาม นาทีนะครับ สำหรับขบวน สองห้าสี่ นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alstom นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ Alstom สี่สามศูนย์หนึ่งครับ นี่นะครับ Alstom สี่สามศูนย์หนึ่ง นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ สองห้าสี่ นะครับ ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับกำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ เพื่อไปเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ